สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะ ตอนนี้นะคะธนาคารออมสินนะคะได้มีการนะคะให้ลงทะเบียนนะคะ ในการที่ผู้คนที่ได้รับ ผลกระทบจากโควิด-19 นะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำแล้วก็ผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเหมียวเหมียวจะพูดให้ฟังก่อนนะคะ ว่าเป็นสินเชื่อที่เราจะเรียกแยกกันหน่อยนึงนะคะ ว่าถ้าเป็นสินเชื่อฉุกเฉินเนี่ยก็สำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ แล้วก็สินเชื่อ สำหรับผู้ที่มี รายได้ประจำเนี่ยจะเรียกว่าเป็นโครงการสินเชื่อพิเศษเดี๋ยวในคลิปต่อไปเหมียวจะแยกให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เรามาคุยกันถึงขั้นตอนนิดนึงก่อนนะคะ ว่าวิธีการลงทะเบียนนี่และการยื่นกู้สินเชื่อฉุกเฉินนะคะ เพื่อช่วยผู้ที่มีอาชีพอิสระ และก็ผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ที่ไม่มีเมื่อกี้เหมียวเหมียวพูดไปนะคะ ก็คือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ GSB เดี๋ยวเหมียวจะทวนช้าๆนะคะ G G ตัว G จอจานนี่นะคะ ตัว S สิงคโปร์แล้วก็ตัว B boy นะคะ .or.th ค่ะ จากวันที่ 1 ตอนแรกให้ลงว่าวันให้ลงทะเบียนวันที่ 1 เมษาทางออมสินเลื่อนมาเป็นวันที่ 15 เมษายนนะคะ เพื่อป้องกันการสับสนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็ในกรณีนี้นะคะ ธนาคารออมสินก็ได้เปิดลงทะเบียนพร้อมกรอก ข้อมูลใบสมัครออนไลน์ ช่วยผู้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 นะคะ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้นะคะ ขั้นตอนก็คือเปิดให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนเป็นต้นไป ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะคะ เป็นการลงทะเบียนออนไลน์ www.gsb.or.th เท่านั้นนะคะ ย้ำว่าเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดต่อไปเนี่ยที่จะแยกโครงการกันเนี่ยเดี๋ยวเหมียวจะทำคลิปต่อไปในอีกวันถัดไปนะคะ จะแยกแล้วก็บอกรายละเอียดด้วยว่าสำหรับคนที่มีอาชีพอิสระ แล้วก็ผู้ที่มีรายได้ประจำเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือเขาเลื่อนจากวันที่ 1 เมษามาเป็นวันที่ 15 เมษาแล้วนะคะ ก็ลงผ่านทางเว็บไซต์เท่านั้นนะคะ ในของโครงการของธนาคารออมสินตัวนี้นะคะสำหรับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของโควิด-19 ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ยังไงนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ